หอยอีกสักตัวจะเป็นไร
พอแล้วนะน้อง บอกในครัวเขาเลิก จะบ้าเลย
พี่ว่าใจเย็น พ่อใจเย็นพ่อ
ป๊าป๊าใจเย็นป๊าป๊าใจเย็น
ไม่ได้ กินอย่างนี้ไม่ได้เดี๋ยวง่วง
พี่ว่าบอกมาให้เราเดี๋ยว
ได้ครับ
โอ้ไม่หัว
อันเดียว อันเดียวครับอันเดียวครับ ค่ะ ขอบใจหลาย
อันนี้อันนี้ลาบหมู
ใจหลา
เออยิ้มหวานเลยเนาะ
ย เฮ้ย
อะไรกินไหมกินของพี่ก่อน
อืม
พี่ฟังพี่ฟัง
จริงพูดเหมือนนี่แบบอ๋อมาล่า
ขอชิมอันนี้
สดมาก
ว้าวมากินของแท้
ดีปะ
หมี่ไทยอะที่หนูเคยกินมันไม่อร่อยแบบเนี้ย
เออหนูหนูกินเลยหนูกินเลย
ที่นี่เนาะ
เดี๋ยวพี่กินนิดหน่อยพี่ชิม
อ่ะอ่ะ
พี่พี่มูลาม
ตัวไม่ชอบเหรอ กลิ่นมันเหมือนตำปูปลาร้าเลยอะ
ต้องชิมซะหน่อย นี่คือตำหลวงพระบาง
ไม่ได้ถ่ายรูปเลย
อืม
ได้นะเหมือนตำปูปลาร้าไหมรสชาติอะ
จบตะเกียบโลน ไม่เป็นไรหนูพี่ไม่ได้กินตะเกียบอยู่แล้ว
ไม่เป็นไรแล้วค่ะไม่เป็นไรแล้วไม่เป็นไรแล้ว
อืม อร่อย
อันนี้คือ
ตำหลวงพระบางอร่อยมากเลยค่ะ
เอาไว้กินกับหอยแมงถึงจะ
มะละกอมันจะเป็นแผ่นๆ
มันนัวมาก
ไม่มันเป็นเส้นหรือเปล่าพี่
น้ำปลาร้าอิงฟ้าปะคะ
ก่อนเขาเข้ามาขายในนี้
อร่อยมาก
ของก็ดีค่ะ ของก็ดี
อร่อย
พูดได้แค่นี้
อร่อยมาก
มาก
อันนี้คือ the best the best เลยมันกรอบอ่ะ
ถูก เหมือนเขาใส่ไอ้นี่ด้วยปะกะปิอ่ะ
กะปิ
อันนี้อะไร
อันนี้เหรอมันคืออะไรหมูปะ
มาเลเซีย
มันมียี่หร่าด้วยอ่ะ ใส่แบบมาม่าเลย โอ้โห ว่าเผ็ด
เดี๋ยวได้อยู่น้องๆยี่สิบคน เขามากันมากพวกนี้
แล้วพี่เป็นคน กินได้แบบอย่างทีละนิดทีละนิดอะ
ให้เขาไม่
แต่หมูตักคำใหญ่
ที่น่าเป็นคนกินคำใหญ่
ๆพี่เป็นคนแบบกิน
กินโป่งเป็นคนกินโป่ง
เป็นคนที่กินใหญ่แล้วจะไม่รู้ว่าอร่อยหรือเปล่าแบบ
ไม่แปลกไม่แปลกไม่แปลก
ส้มหมายถึงส้มตำไม่นี่นะส้มตำ
อ่า พี่พี่ว่าอย่างอื่นไหม เอามาผัดอะไรอย่างเงี้ยได้มั้ง
ทีเดียวเลย โปรโมททีเดียวเลย
ตัว
รู้จักไหมกินโป่ง กินโป่งคือภาษาอีสาน
หา กินโป่ง
โป่งแปลว่ากินคำใหญ่ โป่ง โป่งนะพี่น้อง
กินโป่งเด้อพี่น้อง
น่ารัก
sorry นะคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เผ็ดอ่ะ
ยำส้มตำมาไป กินไหมส้มตำ เอาไปเลยเอาไปเลย กินให้หมดเลย
อะไรเอาข้าวเปล่าไหม เอาข้าวเปล่ามากินกับปลาไหม
หนูอิ่มเปล่า
แบ่งกันก็ได้นะ
รู้กลัวว่ามันจะมีแบบอาหารเพิ่มมาเพิ่มมา
ไม่มีแล้วเขาสั่งเขาสั่งเขาแบบหนูจะเอาอะไรเอาข้าวเปล่าไหม
เอาไหม
ไม่ได้อ่ะ
เดี๋ยวรอ
ขออนุญาตเดี๋ยวค่ะ
พี่คะ
ขอข้าวเปล่าข้าวเปล่าจานหนึ่งค่ะ
ขออนุญาตด้วยจ้า ขอข้าวเปล่าจานนึงค่ะ
เก็บอะไรวะ รูดเอานะพี่บิว
ขอข้าวเปล่าจานนึงจ้า
ข้าวเปล่า
ข้าวเปล่าข้าวสวยจ้ะ
ข้าวเปล่า กะเพรา
ข้าวลาลา ข้าวลาลา
อะไรนะคะ ข้าวลาล่าข้าวลาล่า
ข้าว
ข้าวลาล่า
น่ารักจัง
ขอข้าวลาล่าจ้า
มีข้าวลูกๆไหมคะ
ตลกอีกแล้ว
ลาล่า
ลาล่า
สั่งไปแล้วค่ะ
ไม่ไม่เป็นไรฉันฉัน
กินอะไรยัง
แม่มาอะไรกินเผ็ดไหมเนี่ยหนูกินเผ็ดหรือเปล่า
หนู
โอเค
ชอบ
น้องกินหมด
หนูมากขนาด
อืมเรามันสาวแซ่บ
อันนี้น้ำสามแซ่บอยู่แล้ว กินข้าวกินแซ่บแซ่บปะ
แซ่บ
โอ้โห
กินแซ่บอยู่แล้วโอ้โห
เดี๋ยวเพิ่มก่อน
ชื่อเพลงว่า ถึงซวง กินแบบตำอะไรนะตำแก้วตำตำจอก
อ่า ต้องแก้ต้องแก้ต้องจอก
เพลงได้
เผ็ดไหม
อาหารอร่อย
อาหารที่นี่ดีมาก ดีแบบดีอ่ะ ไม่กินกุ้งเลย
อันนี้อะไรอ่ะหัวไชเท้า
ใช่เหรอ เหมือนหอยเชลล์เลยอ่ะหอยเชลล์ปะ
ต้องถามเสี่ยเบิ้ม
หอย หอยเชลล์ อืม
อะไร
หอยเชลล์
อืม
น้ำหอยอะไร
อร่อย
เริ่มกินแล้ว
เริ่มอิ่มแล้วเหรอ สวรรค์คือที่ไหนอืมแม่นาสวัสดีครับ แม่นาทีฟู
สวัสดีค่ะ
สบายดีแม่ อยู่ลาวค่ะต้องเลยต้องพูดภาษาลาว
เอานี่ก็มีแบบ
เสี่ยขา
ขอบคุณค่ะ
ขา
มีตำนาน อะไรนะคะ มีที่วาง อ๋อเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวแบ่งเดี๋ยววางไว้ก่อนก็ได้ คือภาษาไทยอ่ะเขาจะพูดว่าฮะครับอะไรอย่างงี้ใช่ปะภาษาลาวเขาจะพูดว่าโดย
โดยอะไรนะ
โดย
โอย
โดย
โดย ผัดไทยน่ากินมากตายแล้ว
โอ้มาไล่แล้วสับเท้าไปทำไม
รับค่ะ
เอาอีกแล้วเหรอ
ให้เสียช่วยหน่อย ตายแล้วผัดไทยน่ากินมาก
โอ้โห
ผัดไทย
เดี๋ยวเลยอ่ะ
เอาเชอรี่กิน
กี่แผ่นครับ ฉันสั่งมากี่แผ่นเอ่ย เปิดพักวีโอนอนจ้ะ
คนลุกเลยอ่ะ
ตายแล้วอีกไม่พอแล้วอยู่เลย ตายกิน อ่ะเนี่ยตอนนั้นอ่ะ ได้กินยัง
หอมไหมเนี่ยนะ